สวดนะโม
พุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
กราบ หนึ่ง กราบสอง กราบสาม สัพเพสัตตา
อเวราโหนตุอภยาปัชชาโหนตุอนิคาโหนตุสุขียตาทังปริหารันตุ
กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม กราบสอง กราบสาม นะนะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะกราบ
นะโม
หนึ่ง สอง กราบสาม โอมานี
ปัตเมหุมโอมานีปัตเมหุมโอมานีปัตเมหุมโอมานีปัตเมหุม
กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม นิพพานัง
ปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุขัง
กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม สัพเพธัมมา
นารังอภิเวสายะสัพเพธัมมานารังอภิเวสายะสัพเพธัมมานารังอภิเวสายะ
กราบหนึ่ง อิติปิโส
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
กราบหนึ่ง กราบสาม สวากขาโต
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง
เวทิตโพ
เวทิ เวทิตโพวินยูฮีติ
วินยู กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อ้าวนอน